สวัสดีค่ะทุกๆคน你好我是欣欣老师我是你们的新老师นี่เป็น老师ใหม่ของทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกัน老师ชื่อซินซินต่อไปทุกคนสามารถเรียก老师ว่า老师ซินซินได้นะคะ โอเค งั้นวันนี้เราก็ไปเรียนภาษาจีนพร้อมๆกัน โอเค来吧，今天我们要来学习第一课。今天我们要来学习第一课。OK，第一课有什么？我的小脸，我的小脸。วันนี้เราเรียนใบหน้าเล็กๆของฉันนะคะ วันนี้เราเรียนทั้งหน้าเลย ทั้งหน้ามีอะไรบ้างนะ โอเค ต่อไป อันนี้คืออะไร อันนี้ อันนี้ เส้นผมคือ头发อ่านตาม老师เสียงดังๆเลยนะคะ头发头发很棒ต่อไป อันนี้คืออะไร眼睛眼睛眼睛嗯这是眼睛โอเคพูดเสียงดังๆตาม老师นะ ต่อไปนี่คืออะไร นี่สีดำๆอันนี้ อืม คิ้วใช่ไหม眉毛眉毛眉毛โอเค真棒ต่อไปนี้จมูกใช่ไหม鼻子鼻子鼻子เก่งมาก ต่อไป อันนี้คืออะไร อันนี้นะ หูใช่ไหม耳朵耳朵耳朵เย่เก่งมาก ต่อไป นี่คือแก้มนะคะ หน้า脸脸โอเค เก่งมากต่อไป อันนี้คือ ปากนะคะ 嘴巴嘴巴嘴巴真棒โอเค เก่งมากเลย งั้นเราไปดูคำต่อไปหยาหยาหยาคืออะไร ฟันหยา อ่านตามเราชื่อเสียงดังๆนะคะหยาหยา โอเค งั้นเราต่อไป มาเรียนคำศัพท์นะคะ生 <coughs> 生词生词ดูมีคำศัพท์อะไรบ้าง โอเค คำที่หนึ่ง เส้นผมใช่ไหม ผมคือ เก่งมากถูกต้องแล้ว头发อ่านตาม老师นะคะ เสียงดังๆ头发头发อืม เก่งมาก คำต่อไป นายตา ใช่ไหมนายตา眼睛眼睛眼睛เก่งมาก อันต่อไปคิ้ว眉毛พูดเสียงตามเราชื่อตังๆเลยนะ眉毛眉毛อืม真棒鼻子鼻子鼻子很棒ต่อไปหู耳朵耳朵耳朵เย้真棒หน้า脸脸脸โอเค嘴巴พูดเสียงดังๆตาม老师นะ嘴巴嘴巴真棒ฟัน牙牙牙อืม很棒โอเคงั้นเรามาทบทวนหนึ่งรอบแล้วก็ค่อยมาดูรูปนี้เดี๋ยวเราจะถามนะทุกคนต้องตอบเสียงตอบเสียงเราชนะคะโอเคเรามาดูอีกหนึ่งรอบนะเส้นผม头发头发嗯真棒ตา眼睛眼睛眼睛คิ้ว眉毛眉毛จมูก鼻子鼻子耳朵耳朵嗯那脸脸嘴巴嘴巴牙牙อืมเก่งมากเลยทุกคนโอเคงั้นเราดูนะรูปนี้มาดูรูปนี้ผมคืออะไรผมถูกต้อง头发头发ต่อไปตาคืออะไรตาถูกต้อง眼睛眼睛ต่อไปปากคืออะไรปากบอกเราชื่อหน่อยปากคืออะไรภาษาจีน嘴巴嘴巴อืมเก่งมากหน้าคืออะไรหน้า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 คืออะไร脸脸เก่งมากต่อไปเราดูฝั่งขวานี่หน่อยนะคิ้วคิ้วคืออะไร眉毛眉毛ถูกต้องต่อไปหูหูคืออะไร耳朵耳朵เก่งมากจมูก鼻子鼻子เก่งมากอันสุดท้ายฟัน 牙齿牙齿牙齿ถูกต้อง โอเค งั้น老师ต้องดูอีกหนึ่งรอบนะ ครั้งนี้ต้องไวๆเลยนะ头发头发ทุกคนต้องตามทัน老师นะ头发眼睛眼睛嘴巴嘴巴脸脸眉毛眉毛耳朵耳朵鼻子鼻子牙齿牙牙牙อืม真棒เก่งมากเลยวันนี้太棒了โอเค งั้นวันนี้เราก็เลิกเรียนแล้วนะ อืม วันนี้เราต้องเรียนเราเรียนถึงนี้นะคะ再见เจอกันครั้งหน้านะคะ再见ไปทบทวนหน้าหน่อยนะคะ โอเค再见。